น้อง ครับอะไรลูก ถูกใจการ์ตูนเหรอลูก น้องถูกใจการ์ตูน น้องไคโตะดูการ์ตูนนะคะ パパ帰ったじゃん
怒ってるだよ。
ไคโตะทำไมเสียงดังจังเลยทำอะไรฮะสองพ่อลูกนี่ ทำอะไรกัน เฮ้ยเฮ้ย ป้า คุยเก่งมากเลยน้องไคโตะ
うん、
ชาเบจุกิเน่เอ๊ะ
うん、うん、
ว่า
うん、
ชาเบจุกิเน่ อยู่กับมาม่าเจ้าคือพ่อเว้าดูปานนี้วะ
うん、
パパ帰ったからね、いろいろパパに教えたじゃない。今日僕はあっちこっち行きましたよ。パパどっか行ったです。教えるの。
うん、
わあ <laughs> ง่วหน่อยตัวนี้มันคือเว้าดูแท้วะ <laughs> มันคือเว้าดูแท้วะเสือสวัสดีครับสวัสดีครับมาม่าซื้อหวยก็ไม่ถูกซื้อ84ออก83ว้าว หัวเราะ ซื้อ84ออก83ว้าวไก่โต แล้วไก่โตชาเบจิกิ เฮ้ พูดเว้าดูให้จมเป็นค่ะ จมเป็นค่ะ อาชิกะนางไงนี่ เอ้ยเจ้ามวนอีหยังมื้อนี้เจ้ามวนอีหยัง เจ้าสาใจแม่นบ่มาม่าบ่ถึกเลขนะ ครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ おしっこ出たじゃない。
うん。いいよ、わかったから。
อ่ะปลุกป๊าป๊าเลยปลุกเลย ปลุกเลย อ่ะปลุกเลยครับ ป้าป้าเอาคิดเตะ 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 ไอ้ใจใจไคโตะออกกำลังกายคือมาม่าแล้ว ออกกำลังกายเหมือนมาม่าอาชา ชื่อชา <laughs> เจ้พ่นอะออกกำลังกายต้นขาเหมือนมาม่าเลย เหมือนมาม่าเลยครับ ว้า เหมือนม๊ะม๊าเลยใช่ไหมไอ้ อะทำเลยลูกทำเลย ทำเลย ช่า ช่า ช่าช่า ช่าช่า อิทำเลยลูกเออยกขาขึ้นนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอ๊ะ ไม่ต้องเอามือจับยกขาขึ้นเลย เออ ช่า มาม่าก็ไม่เอามือจับนะน้องไคโตะไม่ต้องเอามือจับสิ อาช่า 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 เอ เอ จ้า เอ จ้า จ้า เอจ้า น้องไคโตะชอบนะคะ น้านี่เยอะนะ ชอบผ้าเช็ดหน้า น้องไคโตะชอบผ้าเช็ดหน้าของป๊าป๊า
うん。うん。
สุกี้นาเนาะ
うん。
เอ อายายา โอชิงช่อง เหี่ยวแตกได้นี่นะนี่ โอชิโกอิปไปอาราราราโอชิโกอิปไป
お風呂入ろう。ないよ。
เออแลบลิ้นออกมา
お風呂です。ほら、ママ映っちゃったよ。怒るの？うん。抱っこしたいけど、パパお風呂だもん。
<laughs>
ね。お風呂です。うん。
เออป้าป้าป้าอุ้มดอกเพิ่นสิบังคับให้ป้าป้าอุ้มป้าป้าไม่อุ้มหรอกดักกุชิไนโย
うん、ごめんね。うん。
เออ
来ないでよ。
ป้าป้าดักกุชิไนโย
だって帰ってだってお風呂入ったでしょ。
ให้แต่มินนาคิเรนี่นาตโย
うん、パパだってお風呂入りたい。
ป้าป้าบอกว่าจะไปอาบน้ำ
うん、うん。
เพราะว่าน้องไคโตะอาบน้ำเสร็จแล้วบ่นบ่นบายบายเจ
ね。ね。
บายบายเจ บายบายเจบายบายเจบายบาย ไคโตะมาเตมาส ไคโตะが待ってますไคโตะが待ってますคันเหงือกน้องไคโตะคันเหงือกมากๆเลยเนี่ยอมนิ้วอย่างเดียวเลย อาจารย์ อาจารย์ อาปะละหึม คนแล้วคนแล้วซ้อมเบิงอยู่เด้อ ซ้อมเบิงอยู่เด้อ อะดาดาดา ปื๊ดขาหมูมันโถ ขาหมูมันโถ ขาหมูมันโถครับ ขาหมูมันเด้อเจ้าคือเห็ดข้างจำหม่ำเนี่ยสัน สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับผมเก่งมากคนละเพิ่นสวัสดีครับ บักหลาคือสวัสดีสวยแท้ลูกสวัสดีครับผมนี่ ครับเอาตัวมาดักคือนะ พุ่นอ่ะเอ้ยสุดยอดเลยแล้ว เอารถใครวะรถใครน่ะรถน้องไคโตะใช่ไหมน่ะเอ้ย รถรีโมทนะคะ รถรีโมทน้องไคโตะ เล่นตีนกับของ เล่นเท้าตัวเองน้องไคโตะเล่นเท้าตัวเอง แล้วไปเจอสนุกไหมลูกเดี๋ยวอีกจังน้อยหนียกขึ้นไปอมได้จังน้อยนี่อะไรนะ <laughs> อะไรนะ สวัสดีครับผม ครับผมครับผม FC ค่ะน้องไคโตะอยากกินข้าวโพด เอ้ยเบิ่งแล้วเห็ดปากน้องไคโตะทำปากเหมือนอยากจะกินนะคะ หวานมาก ช่วงหน้าร้อนนะคะ ข้าวโพดญี่ปุ่นจะออกเยอะ อันนี้อายาไม่ได้ต้มแล้วก็ ไม่ได้นึ่งนะคะแต่ว่า เอามาแรปนะคะแรปทั้งเปลือกเลยนะคะแล้วก็เข้าเครื่องไมโครเวฟนะคะ FC ค่ะ6 นาทีนะคะ ได้กินเลย แล้วแบบว่าความหวานนะคะ มันจะยังคงอยู่ในนี้เลย บ้านเราก็เอาไปต้มใช่ไหมคะ ถ้าเอาไปต้มเนี่ยความหวานมันจะออกไปกับน้ำนะคะ แต่อันนี้คือแบบว่า เรากินไม่เยอะ เอาเข้าไมโครเวฟแบบแป๊บเดียวนะคะ น้องไคโตะก็อยากกิน ไคโตะกินไหมลูก ดูมาม่ากิน ไคโตะกลืนน้ำลาย <laughs> เดี๋ยวไคโตะโตแล้วค่อยกินนะลูก มาม่ากินน้องไคโตะก็ได้กินนะคะ คนไหนยกตีน <laughs> ย่าพ่อใหญ่มักยกตีนตัวชอบยกเท้านะคะทุกวันนี้ หวานมากมาก <laughs> ไคโตะสนใจ ไคโตะอยากกินครับ อร่อยครับ มาม่ากินน้องไคโตะก็จะได้กินตามน้ำนมนะคะ หวานมาก ร้อนๆนะคะ FC <laughs> อยากจับ น้องไคโตะอยากจับ สงสารน้องไคโตะหิวตาม